สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง N B A Thailand Inside ช่องที่รวบรวมข่าวสาร บทวิเคราะห์เจาะลึก และเรื่องราวต่างๆ มากมายของบาสเกตบอล N B A กันครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ Trash Talk ศิลปะปั่นประสาท หรือมารยาทที่ไม่ควรมี Trash Talk นั่นคือการพูดจาปั่นประสาท ซึ่งเหมือนแท็กติกที่ผู้เล่นหลายต่อหลายคนใน N B A นั้นต่างใช้มัน ซึ่งเหมือนเป็นการปั่นประสาท การยั่วยุเพื่อให้ตัวเอกของฝั่งตรงข้ามนั้นเสียสมาธิ และเมื่อเสียสมาธิแล้ว เกมการเล่นก็จะเสียไปด้วยเช่นกัน การ Trash Talk นั้นเป็นการทำเพื่อปั่นประสาท โดยในยุคอดีตช่วงปี หกสิบถึงเจ็ดสิบ ยังไม่มีการ Trash Talk เป็นจริงเป็นจัง ซึ่งว่ากันตรงๆแล้วการ Trash Talk นั้นเริ่มมีมาตั้งแต่ในยุค แปดสิบ แต่ในยุคนั้นการ Trash Talk นั้นเป็นเพียงการพูดจาคุยโตโอ้อวดผ่านสื่อเท่านั้น ซึ่งในยุคนั้นทั้งแลร์รี่เบิร์ดและดรเจถือว่าเป็นผู้เล่นที่ Trash Talk ได้อย่างยียวนกวนประสาทมาก แต่ทั้งคู่นั้นก็เป็นเพียงการให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อไปมาเท่านั้น แต่มันส่งผลกระทบก็คือทำให้ทั้งคู่นั้นเกิดมีเรื่องมีราวกันในสนาม เพราะมีการด่ากันตรงไปตรงมา รวมถึงยกตนข่มท่าน เช่น รู้ไหมว่าข้าเจ๋งกว่าแก แกมันคือไอ้กระจอก ซึ่งไม่มีอะไรมากมาย เพราะเป็นการด่ากันตรงๆเท่านั้น หรือจะเป็นไอเซโทมัส ที่มักให้สัมภาษณ์การ trash talk ในเชิงที่คิดและยั่วยุ เช่น คุณรู้ไหมว่าพระเจ้ามักจะได้ฟาวเสมอๆ คุณต้องดูให้ดีๆ ซึ่งการสัมภาษณ์แบบเหน็บแนมไมเคิลจอร์แดนแห่งชิคาโกบูล เมื่อมาในยุค เก้าสิบ การ trash talk นั้นมีการ up level ขึ้นมามากมาย มีการโน้มน้าว การข่มขวัญ การเปรียบเทียบ และการพูดจาเหน็บแนมตรงๆใส่กัน หรือแม้กระทั่งการยกบุคคลที่สามเข้ามาเอี่ยว ซึ่งในยุคนั้นว่ากันว่ามีหลากหลายรูปแบบ และมีผู้ใช้หลากหลายรูปแบบ ถ้าเป็นประเภทปากมากก็จะเป็นแกรี่เพตัน การ์ดของเซีแอตเทิลซูเปอร์โซนิก ซึ่งเพตันนั้นเป็นประเภทที่ trash talk แบบปากมาก โดยเพตันนั้นจะพูดไม่หยุดและพูดจาน่ารำคาญ และมันทำให้คนที่ประกบเขานั้นรำคาญ โดยการพูดจาของแกรี่เพตันนั้นจะไม่หยาบคายหรือด่ากระทบชาวบ้าน ซึ่งรอนฮาร์เปอร์นั้นจดจำได้อย่างดีเกี่ยวกับการ trash talk ของแกรี่เพตัน ซึ่งในรอบ final ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ที่ชิคาโกบูลนั้นเจอกับซีแอตเทิลซูเปอร์โซนิก รอนฮาร์เปอร์ต้องประกบกับแกรี่เพตัน ซึ่งเพตันนั้นพูดคุยทุกเรื่องตั้งแต่เรื่องการเมือง ความเป็นอยู่ สภาพภูมิอากาศ หรือแม้กระทั่งถามความเป็นอยู่ของญาติของรอนฮาร์เปอร์ และคุยแม้กระทั่งหนังฮอลลีวูดที่น่าดูนั้นคือเรื่องอะไรในตอนนั้น ถ้าบอกว่าเพตันนั้นเป็นประเภทพูดมาก แต่การ trash talk อีกประเภทที่มีการใช้ศิลปะการข่มและสร้างความท้าทายเข้ามาก็คือไมเคิลจอร์แดน ซึ่งไมเคิลจอร์แดนนั้นจะเป็นการ trash talk ประเภทที่ท้าทาย เขามักจะท้าทายผู้เล่นทุกคนที่ประกบด้วยประโยคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น คุณสามารถประกบผมไหวเหรอ คุณลองประกบผมดูมันอาจจะเหนื่อยหน่อยสำหรับคุณ ทำยังไงดีล่ะ ผมยิงลงไปแล้ว คุณพยายามใหม่แล้วกัน หรือคุณป้องกันผมให้มันดีๆหน่อย อย่าให้ผมทำคะแนนง่ายจนเกินไป ซึ่งเอ็ดดี้โจนอดีตการ์ดของเลเกอร์นั้น เคยเจอในช่วงต้นอาชีพ จนเขาเคยบอกว่าจอร์แดนเป็นประเภท trash talk ที่ใช้ความมั่นใจของตัวเองเข้ามามากๆ และถ้าคุณพลาดคุณจะโดนทำตามอย่างที่เขาพูดเลย เมื่อมาสู่ในยุค สองพัน การ Trash Talk เริ่มใช้กันมากขึ้น และมีการยกระดับขึ้นมาอีกหลายขั้น ซึ่งเป็นการข่มขวัญ การด่าทอกัน การเหน็บแนมด้วยวาจาหยาบคาย ซึ่งเบอร์หนึ่งของการ Trash Talk ในยุค สองพัน ก็คือ เควิน การ์เน็ต ซึ่ง kg นั้นเป็นผู้เล่นที่ Trash Talk ที่หลายคนนั้นไม่ชอบมาก โดยวีรกรรมสุดแสบของเควิน การ์เน็ตนั้นมีมากมาย อาทิ การจัดหนักใส่ทีมดันแคน เช่นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นั้น ทีมวูฟของเควิน การ์เน็ตต้องปะทะกับแซนโตนิโอสเปอร์ และเควิน การ์เน็ตต้องประกบกับทีมดันแคน แน่นอนว่าตอนนั้น เควิน การ์เน็ตไม่พลาดโอกาสทองในการปั่นประสาท เขาไปพูดกับทีมดันแคนว่า Happy Mother Day Motherfucker ซึ่งฟังดูอาจจะเป็นคำพูดที่ด่าพ่อล่อแม่เป็นแบบธรรมดา แต่ kg นั้นทราบอยู่แล้วว่าแม่ของทีมดันแคนนั้นเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง ตอนที่ดันแคนอายุ สิบสาม ปี นั่นทำให้ดันแคนนั้นเกลียด kg เอามากๆ หรือแม้กระทั่งการ trash talk ใส่แคเมโล แอนโทนี จนทำให้เมโลนั้นตะบะแตก ซึ่งเกิดขึ้นระหว่างเกมการเจอกันของบอสตันเซลติกและนิวยอร์กนิกส์ โดย kg นั้นได้ประกบกับเมโล และเขาได้พูดกับเมโลสั้นๆ แต่มีการพาดพิงถึงภรรยาของเมโล โดย kg นั้นบอกว่า ลาล่าแอนโทนี อืม กูชิมมันมาแล้ว รสชาติเหมือนถั่วอบน้ำผึ้งยังไงอย่างนั้นเลย และแน่นอนนั้นมันทำให้คาเมโลแอนโทนีตะบะแตก และแทบจะสาวหมัดใส่ kg และมันยังไม่จบเพียงเท่านั้น หลังจบเกมคาเมโลแอนโทนีได้ไปท้าให้ kg นั้นไปเจอกันที่ลานจอดรถเพื่อจะตันหน้ากัน แต่เควินการ์เน็ตก็ไม่ไปตามที่คาเมโลแอนโทนีท้า ไม่เพียงเท่านั้น เควินการ์เน็ตยังเคยห้าวไป trash talk ใส่ไมเคิลจอร์แดนอีกด้วย ซึ่งในปีแรกของการเล่นอาชีพนั้น เควินการ์เน็ตได้ประกบกับไมเคิลจอร์แดน โดย kg นั้นได้เข้าไปท้าทายจอร์แดน ซึ่งเขาไปบอกกับไอเซไรเดอร์พี่ใหญ่แห่งทีมวูฟในขณะนั้นว่า เขาจะประกบไมเคิลจอร์แดนเอง และเควินการ์เน็ตก็เข้าไป trash talk อย่างบ้าระห่ำใส่ไมเคิลจอร์แดน เรียกได้ว่าปั่นประสาทจอร์แดนทั้งเกม ซึ่งแน่นอนว่าจอร์แดนนั้นก็ได้แต่ยิ้มยิ้มและไม่ตอบโต้ และจบเกมนั้นจอร์แดนก็ทำไป สี่สิบ แต้ม และพาชิคาโกบูลถล่มทีมวูฟยับ หลังจากนั้นเควินการ์เน็ตก็ไม่เคย trash talk ใส่ไมเคิลจอร์แดนอีกต่อไป โดยเควินการ์เน็ตได้บอกว่า ผมไม่ควรไปปั่นประสาทเขาเลย มันทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆ และถ้านับกันในยุคปัจจุบันนั้นผู้เล่นที่ถูกยกย่องว่าเป็นผู้เล่นที่ trash talk ได้ดีที่สุดก็คือ dramondgreen สตาร์ของ Golden State Warriors ซึ่ง dramondgreen นั้นเป็นการ trash talk สไตล์เดียวกับเควินการ์เน็ตนั่นคือ ปั่นประสาท ใช้คำหยาบคาย และจี้ใจดำ ซึ่งกรีนได้เคยบอกว่าการ trash talk นั้นไม่ใช่สิ่งที่จะสอนกันได้ การ trash talk ของกรีนนั้นมาถึงการทำให้ผู้เล่นหลายต่อหลายคน ไม่ว่าจะเป็นเลบรอนเจมส์หรือเควินดูแรนต์ออกมาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่น่ารำคาญมาก เพราะมีแต่คำหยาบ เช่น คุณมันห่วยแตก คุณมันงี่เง่า ทีมของคุณไม่มีทางชนะผมได้ ทีมคุณมันกระจอก จนทำให้เสียเกมจริงๆ ซึ่ง kg ในช่วงที่อยู่ที่ warriors นั้นได้เคยบอกเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า เขาดีใจที่ได้มาอยู่ทีมเดียวกับ dramondgreen จะได้ไม่ต้องยินเสียงของ dramondgreen อีกด้วย แต่ dramondgreen นั้นก็ได้ออกมายอมรับว่าผู้เล่นที่เขาพูดคุย trash talk และทำอะไรไม่ได้มี สอง คน นั่นก็คือทิมดันแคนและ Kobebryant โดยในรายของ Kobebryant นั้นกรีนได้บอกว่าเขาได้ประกบกับ Kobebryant และได้ไปพูดยุโคบี้ต่างๆนานา แต่โคบี้นั้นกลับไม่พูดโต้ตอบกับเขาสักคำเลย พร้อมกับมองหน้าแล้วก็ไม่สนใจ จนโค้ชมาร์คแจ็กสันที่คุมทีม Golden State Warriors ในขณะนั้นได้บอกว่าหยุดได้แล้วและกลับเข้ามาที่นั่ง และอีกรายก็คือทิมดันแคน ซึ่งdramondgreen นั้นยอมรับว่าเขาไม่สามารถทำอะไรทิมมี่ได้เลย โดยกรีนบอกว่าทิมดันแคนนั้นเหมือนกับต้นไม้ ไม่มีความรู้สึก และไม่มีปฏิกิริยาอะไรทั้งนั้น ทั้งทั้งที่เขาพยายามพูดจาเหน็บแนม พูดจาเสียดสี แต่ทิมดันแคนนั้นก็ไม่ได้สนใจ หรือพูดโต้ตอบอะไรกับเขาเลย และก้มหน้าก้มตาเล่นต่อไป นั่นทำให้เขาหยุดการ trash talk กับทิมดันแคนตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ซึ่งแน่นอนว่าศิลปะการ trash talk นั้นไม่ใช่ศิลปะการพูดจาที่สุภาพและดีสักเท่าไหร่ แต่ในทุกเกมการแข่งขันมักจะต้องมีเสมอ เพราะว่ามันสามารถทำให้ฝั่งตรงข้ามนั้นเสียสมาธิ จนทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกมได้เลย ซึ่งทาง nba นั้นก็ไม่ได้มีบทลงโทษที่ชัดเจน แต่สิ่งที่แน่ๆที่บรรดาโค้ชทุกทีมต้องบอกผู้เล่นในการรับมือการ trash talk นั่นก็คือ มีสมาธิกับเกม และอย่าไปหลงกลการยั่วยุของคู่ต่อสู้ nba Thailand Inside อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ